ดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ที่กรกฎเนี่ยเหมือนกับ ชีวิตฉันรุ่งเรืองอ่าชีวิตฉันงอกเงยดีงามอ่าลาภะแปลว่าโชคลาภด้วยชีวิตฉันมีโชคมีลาภด้วยเฮ้ย ฟังแล้วสบายใจจัง <laughs> นะฮะก็สบายใจ พบเรือนอย่างนั้นดาวอยู่อย่างนี้ ก็ต้องทายอย่างนี้จะไปทายอย่างอื่นเสียไม่ได้ นะครับ สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกันย์นะครับเป็นการทำนายดาวจรในเดือนสิงหาคมนะครับผมนะฮะ ลัคนาราศีกันเนี่ยดาวประจำตัวท่านก็คือดาวพุธเลขสี่ไทยนี่แหละครับนะครับ วันนี้เดี๋ยวนี้พุธอยู่อยู่ในลาภะครับ นะฮะลาภะแปลว่าอะไรก่อนลาภะแปลว่างอกเงยอ้าวเฮ้ยดีสิเอาดีดิใครว่าอะไรเรา <laughs> นะงอกเงยงอกเงยนะฮะ ชีวิตช่วงที่ดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ที่กรกฎเนี่ยเหมือนกับ ชีวิตฉันรุ่งเรืองอ่าชีวิตฉันงอกเงยดีงามอ่าลาภะแปลว่าโชคลาภด้วยชีวิตฉันมีโชคมีลาภด้วยเฮ้ย ฟังแล้วสบายใจจัง <laughs> นะฮะก็สบายใจ พบเรือนอย่างนั้นดาวอยู่อย่างนี้ ก็ต้องทายอย่างนี้จะไปทายอย่างอื่นเสียไม่ได้ นะครับนะสบายใจงอกเงยนะรุ่งเรืองโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะ แต่อ้าวอีกแล้วอีกแล้วนะฮะกำลังกำลังเคิมเคิมอยู่นะฮะ กระตุกซะอย่างนั้นตื่นเลยตื่นเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะฮะ ดาวพุธเนี่ย ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับเขาอยู่กับพระอาทิตย์นั่น อะไรล่ะพระอาทิตย์นะฮะ พระอาทิตย์เนี่ยมาจากราศีสิงห์ครับ ภพวินาศนะนะครับวินาศนะแปลว่าอะไร วินาศครับอ้าวอ้าวนั่นสินะ วินาศแปลว่าอะไรก็วินาศสันตโลนี่แหละ นะครับนะฮะเฮ้ย เกิดเรื่องเสียหายเหรออืมเป็นอย่างนั้นไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนกับ ลาตัวเองไปอยู่ลาภะเออฉันงอกเงยอ่ากำลังฝันเฟื่องเลยวินาศนะมาเที่ยวซะอย่างนั้นน่ะ นะครับวินาศนะมาเที่ยวซะอย่างนั้นเกิดความเสียหายกับลาภผลแกแล้วฉันมาบอก <laughs> เออนะฮะเกิดความเสียหายกับลาภกับผลแล้วฉันมาบอกเธอให้รู้ตัวไว้ก็ได้แก้ไขเสียนั่นไง เอลาภผลอะไรมันทำให้เสียหายร่วมด้วยไหมนั่นนั่น นะ ดาวพุธเนี่ยนอกจากเป็นดาวประจำตัวคุณเนี่ยเขายังมาจากราศีมิถุนด้วย นะครับราศีมิถุนเนี่ยพบเลยฮะ พบกัมมะนั่น กัมมะเนี่ย แปลว่าการกระทำก็ได้ครับ กรรมะ แปลว่าการงานก็ได้ครับนะฮะจะบอกว่างานการของเธออะ ที่กำลังรุ่งเรืองอยู่อะ ระวังมันเสียหายนะ นะฮะหรือสิ่งอะไรที่เธอคิดว่าฉันกำลังจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์นะ ฉันกำลังจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์ ระวังมันเสียหายนะเขาว่าอย่างนั้น เออตอนแรกใจชื้นตอนหลังเอ๊ะไม่ค่อยดีเลย แต่อีกเออมีแต่อีกแต่แต่จะให้ลัคนาราศีกัน เหมือนกันทั้งหมดไม่ได้ ยังไงดีอะดาวอยู่คือลัคนาเดียวกัน ดาวก็จรอยู่เหมือนกัน ทำไมยังให้ทายไม่เหมือนกันอีก นะครับ ทายไม่เหมือนกันครับเพราะว่า แต่ละคนเนี่ย มีที่มาของดวงดาวที่แตกต่างกันใช่คุณอยู่ลัคนากันใช่ดาวจรเดินเหมือนกันแต่แต่บริบทของดวงดาวไม่เหมือนกันนะนั่นสินะบริบทก็คือ เหมือนกับเขามาดีมาร้ายอ่ะเออนะไม่ใช่ว่าลัคนากันดาวพุธดาวอาทิตย์มาเหมือนกันไม่เหมือนกันครับ คุณก็แบบหนึ่งคุณก็แบบหนึ่งคุณคุณคุณก็แบบหนึ่งแบบหนึ่งแบบหนึ่งแต่ละคนคนละแบบ การทำนายก็แตกต่างกันออกไป นะครับอ้าวแล้วเที่ยวมาทายดาวจรนี้เอายังไงเหมือนกับมาโยนหินถามทางหรือหรือหรือเป็นเข็มทิศอย่างเช่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยทิศเหนือนะอ่านะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทิศเหนืออยู่นี่เนี่ยทิศเหนือนะอ่าเออไม่ใช่ดิทิศเหนืออยู่ไหนอันนี้อ่าตะวันออกอ่านี่นี่เมฆตะวันออกนะตะวันออกเหนืออยู่นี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 ่เหนืออยู่นี่นี่ทิศเหนือนี่ นะ นี่เข็มทิศอยู่ทิศเหนืออ่า ทิศเหนือพอบอกว่าทิศเหนือปุ๊บเนี่ย นะฮะ อ่า เขาบอกว่าทางนี้ทิศเหนือดาวจรบอกว่าเนี่ยทิศเหนือ แต่คุณต้องไปของคุณเองอ่ะถูกไหมล่ะเข็มทิศไม่ได้พาคุณไปนะเข็มทิศบอกนี่ทิศเหนืออยู่นี่อ่านะเธอจะไปทิศเหนือเธอไปทางนี้แต่ไปทางนี้ทิศเหนือแน่ๆล่ะแต่มีอุปสรรคอะไรเข็มทิศก็ไม่ได้บอก หรือหรือไปสำเร็จหรือเปล่าเข็มทิศก็ไม่ได้บอกนะดาวพวกนี้ อาจจะบอกว่า มีเหตุอะไรแถวแถวนี้นะอ่ามีเหตุอะไรแถวแถวนี้เช่นวันนี้เดี๋ยวนี้ในเดือนสิงหาคมเนี่ย นะลัคนา ลัคนาราศีกันเนี่ยเหมือนกับเฮ้ย มันมีเกณฑ์จะงอกเงยดีนะมันมีงานเนี่ยจะรุ่งเรืองดีนะตัวคุณจะรุ่งเรืองดีนะตัวคุณจะมีโชคมีลาภนะทำงานจะได้เงินได้ทองนะอะไรอย่างนี้ นะแต่บริบทอะไม่เหมือนกันนะสมมุติว่า เราจะรู้ได้ไงว่าบริบทไม่เหมือนกัน ในแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันก็คือทักษะนี่แหละอ่ะเฉลยทักษะนี่แหละ นะครับทักษะมีทั้งหมดแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีกาลกินีนะฮะ มีทั้งหมดแปดทักษะแน่นะฮะมีทั้งหมดแปดทักษะแน่ เจ็ดในแปดส่วน ไม่เกเรครับบริวารอายุเดชสีอะไรพวกนี้ ไม่เกเรหรอกนะฮะไม่เกเรหรอกนะฮะถือว่าเป็นทักษะที่ ดี หรือพื้นๆไม่ได้เกเรอะไรไม่ได้ให้โชคอะไรมากมายนักแต่ไม่ทำร้ายฉันอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ มีหนึ่งเดียวครับคือกาลกินีครับนะกาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงอ้าวนะนั่นแหละพอถ้ากาลีหากดาวพุธหรือดาวอาทิตย์ เป็นเป็นกาลกินีปุ๊บเนี่ย มันจะต้องทำนายเสียละเรียกว่ามีเหตุไม่ดีละหากดาวอาทิตย์หรือดาวพุธ เป็นสีสีคือสิริมงคลโชคลาภ อ่าหรือเป็นบริวารอายุเดชอะไรพวกนี้ ทักษากลางๆอ่าไม่ได้ให้โทษอะไรให้คุณพอประมาณอ่าอย่างเงี้ยถ้าเป็นสีให้สิริมงคลให้โชคให้ลาภเป็นกาลีให้ความเดือดร้อนต่างๆนานา อ่ะ เรามาฉายทั้งสองด้านเลยบางคนบอกเอ๊ะแล้วฉันจะเป็น ทักษะอะไรฉันจะรู้ไหมเนี่ย ก็ในช่องผมก็ทำคลิปแยกไว้แล้วนะฮะ ก็เข้าไปที่ช่องเนี่ย พิมพ์คำว่าการหาทักษะคุณก็จะเห็นนะฮะแล้วคุณก็กดดูแล้วกันว่า ทักษะเป็นอย่างไรคุณจะรู้เลยว่าวันนี้เดือนนี้ ดาวไหนเป็นกาลีดาวไหนเป็นสิริมงคลเป็นสีอย่างนี้เป็นต้นอ่ะ ผมจะทายเหรียญสองด้านเลยครับนะจะทายร้ายทีหนึ่งทายดีทีหนึ่งคุณก็ได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเป็นกาลีมันเป็นอย่างนี้นะ เฮ้ยถ้ามันเป็นสิริมงคลมันเป็นอย่างนี้นะอ่ะเรามาเริ่มจากสิริมงคลก่อนสมมุติสมมุติ สมมุติดาวอาทิตย์ดาวพุธหนึ่งในเนี้ยเกิดเป็นสิริมงคลอ่าดีงามเลยจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องบอกว่า ชีวิตคุณเนี่ยกำลัง กำลังมีโชคมีลาภครับ ชีวิตคุณกำลังงอกเงยดีงานที่คุณจะทำเนี่ยได้ได้โชคได้ลาภเหมือนเหมือนกับว่าทำงานได้เงินหรือหรือหรือทำงานแล้ว มีผลประโยชน์ตอบแทนดีงามเหลือเกินอย่างนี้ก็ได้ นะครับอ้าวแล้วดาววินาศล่ะนะฮะ วินาศเนี่ย จะแปลว่าวินาศสันตโลก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรมันแปลว่าอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะ แต่วินาศแปลว่าทายดีได้นะนะฮะดียังไง อาจจะเรียกว่าวินาศมันแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ เบื้องลึกเบื้องหลังก็ได้อ่าเบื้องลึกเบื้องหลังก็ได้นะทำอะไรอยู่ข้างหลังเนี้ยเออวินาศอะนะ ถ้าสมมุติว่าเป็นสิริมงคลอ่ะมีสิริมงคลอยู่ไม่เสียนะเอาเป็นว่าอาทิตย์กับพุธไม่เสียก็แล้วกันอ่าไม่เสียก็แล้วกันนะฮะ คุณอาจจะเรียกว่ามีเหตุให้ขยายงานไปที่ต่างต่างถิ่นแดนไกลก็ได้บางคนก็ขยายไปอีกภูมิภาคหนึ่งบางคนทะลุปูโป่งไปถึงต่างประเทศก็ได้ ได้หมดอะต่างถิ่นแดนไกลไงอ่าต่างถิ่นแดนไกลไงนะงานฉันเจริญรุ่งเรืองไปถึงต่างถิ่นแดนไกลเลยนะเออหรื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 อมีต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาร่วมงานกับฉันเข้ามายุ่งกับชีวิตฉันทำให้เกิด ความงอกเงยขึ้นหรือเกิดลาภเกิดผลขึ้น อันนี้ก็ทายได้ อ่าอันนี้ก็ทายได้นะหรือเลยฮะ หรือมีอะไรให้ฉันทำอยู่เบื้องหลังแล้วให้ผลประโยชน์แก่ฉันอันนี้ก็ทายได้ นะครับอ่ะทายเสียทีทายเสียที หากอาทิตย์หรือพุธเป็นกาลีอ้าวอ่า นะฮะเหมือนเดิมครับที่พูดมาเมื่อสักครู่อ่ะตีลังกากลับไปได้เลยฮะนะฮะตีลังกากลับไปได้เลยนะฮะ งานที่ฉันทำเนี่ยงานที่ฉันทำเนี่ย มันเกิดความเสียหายแฮะเออมันเกิดความเสียหายแย่แล้วต้องแก้ไขแล้ว นะฮะหรือชีวิตฉันที่กำลังจะรุ่งเรือง เกิดปัญหาเกิดความเสียหายทำให้เกิดอุปสรรคขึ้นฉันต้องแก้ไขโดยด่วนแล้วล่ะทายได้อย่างนั้นนะต่อให้มีทางไกลเข้ามา ก็เข้ามาอย่างให้คุณไม่ให้คุณน่ะนะคือมองช็อตแรกอ่ะ ดีแฮะอ่าแต่เป็นกาลีนี่สักพัก นำความเดือดร้อนต่างถิ่นแดนไกลแทนที่จะดีมองว่าดีกลับให้ความเดือดร้อนแก่ดวงชะตา ไปช่วยอะไรใครอยู่เบื้องหลัง เดือดร้อนเฉยเลยไม่ใช่เรื่องของฉันเลยฉันไปช่วยแท้ๆทำไมฉันต้องมาเดือดร้อนกับเหตุนี้ด้วยนะ ทายได้อย่างนั้นครับ นี่คือกาลกินีครับ นะฮะทีนี้ มาดูดาวศุกร์ซิศุกร์ว่าอย่างไร ดาวศุกร์เนี่ย สองเจ้าเรือนเหมือนกัน เจ้าเรือนแรกที่สำคัญมากก็คือมาจากราศีตุลครับพบกระดุมพระการเงินเออการเงินฟังและเออเงินทองนะ เมื่อกี้บอกว่าไง เสียหายอะไรอยู่เนี่ย นะฮะอย่างที่บอกครับการเงินก็อยู่วินาศนะด้วยนั่น สองเด้งเลยทีนี้ทายดีทีทายร้ายทีเหมือนเดิมครับหากดาวพระศุกร์ดีก่อนเออดาวพระศุกร์ดีก่อนนะ ถ้าดาวศุกร์ดีเนี่ยไอ้ที่คุณทำอยู่เนี่ย จะมีเงินทองเข้ามาอุดหนุนจุนเจือแน่นอนครับผลประโยชน์รวมทั้งเงินทองด้วยนะทั้งผลประโยชน์อื่นๆและเงินทองด้วยนะ เข้ามาอุดหนุนจุนเจือฉัน เรียกว่าเข้ามาเก็บในระบบได้อย่างดีเลยเข้าสู่ระบบการเงินฉันอย่างดีเลยหรือบางคนก็เอามาเก็บได้เลยอ่ะ เอามาเก็บได้เลยอ่ะนะแต่ยังทายได้อีกนะเช่นอ่าในส่วนดีคือเอามาได้มาได้มาแหละได้มาแหละนะฮะแต่อะไรฮะ เอามาซ่อนไว้ซ่อนใครผมไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้ ทายกันเอาเองนะซ่อนใครจะไม่รู้ว่าซ่อนใครแต่อาจจะทำงานเกิดประโยชน์และเงินทองที่ได้มา เฮ้ยขอแอบขอซ่อนไว้ ไอ้คำว่าแอบซ่อนเนี่ยซ่อนใครก็อะไรยังไงก็เรื่องของคุณนะต่างคนต่างไม่รู้กันนะเอ้ยเอ้ยนะฮะคุณอาจจะซ่อนใครก็ได้หรือหรือหรือเอามาซ่อนในที่เนี้ย ฝากธนาคารก็ได้ครับ จัดเก็บอะเนี่ยตรงเนี้ยเบื้องลึกเบื้องหลังอะจัดเก็บอะนะ เอามาฝากธนาคารถ่ายได้อย่างนั้นถ่ายได้อย่างนั้นนะเอามาเก็บเลยเอามาซ่อนคือซ่อนก็ได้เก็บก็ได้ฝากก็ได้ได้หมดอะได้หมดคือคือได้อะเออ แต่หากพระศุกร์เสียล่ะถ้าพระศุกร์เสียล่ะ นะฮะพระศุกร์เป็นกาลีล่ะ นะฮะ เท่ากับการเงินตกวินาศนะ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับนะทำงาน ตรงนี้อาจจะสำเร็จดีก็ได้นะ นะทำงานสำเร็จดี แต่เกิดความเสียหายทางด้านการเงินนะฮะทำงานสำเร็จส่งงานแล้วเบิกเงินไม่ได้อ้าวก็ได้หรือ ทำงานเสร็จส่งงาน เงินได้ไม่ครบเอาได้ได้หมดอะคือ งานสำเร็จลุล่วงดีแต่เงินกลับเสียหายซะอย่างนั้นน่ะ ก็ถ่ายได้นะก็ถ่ายได้นะเนี่ยมีหลายมิติเห็นไหม ถ่ายไปเหมือนกันหรือเปล่า คลายเริ่มแตกออกไปแตกออกไปมันแตกได้ครับมันแตกได้ครับนะฮะแต่มันจะแตกแบบว่า คนละเรื่องคนละราวอ่ะไม่ใช่หรอกครับ มันแตกในลักษณะภพเรือนเดียวกันก็คือเรื่องใหญ่ๆอยู่ในหัวข้อเดียวกันแต่รายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันครับจะเป็นอย่างนี้ นะครับจะเป็นอย่างนี้ทีนี้ ศุกร์เนี่ยอย่างที่บอกฮะถ้าดีก็ได้ตังค์ถ้าเสียเสียตังค์ละเอาพูดง่ายๆวินาศอ่ะไม่ใช่ว่าไม่ได้เงินอย่างเดียวนะเผลอๆมีเสียเงินด้วย เผลอๆไอ้ที่ลงทุนไอ้ที่อะไรอ่ะทำให้เสียทรัพย์อีกลงทุนไปแล้วไม่ได้ผลกำไรกลับมาอ้าวขาดทุนซะอย่างนั้นถ่ายได้ไม่ผิดกติกาด้วยขอบอกนะฮะอ่าแล้วถ้ามาจากพฤษภล่ะอ่า ถ้ามาจากพฤษภเนี่ย ที่พฤษภเนี่ย เขา คือเจ้าเรือน สุภะครับ สุภะแปลว่าความสำเร็จก็ได้ครับ สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ครับ นะฮะนะฮะ สุภะแปลว่าอะไรฮะสุภะแปลว่าญาติผู้ใหญ่ยังได้เลย อืมได้นะฮะสุภะไปไหนสุภะมาอยู่วินาสนะเนอ อ่ะทายแบบ ทายแบบไม่ดีสักสักคำหนึ่ง อันนี้ญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะ อืมนะญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะอ่ะคำหนึ่งอ่ะสักคำหนึ่งอ่ะโดยคือภพเรือนมาสู่ภพเรือนเงี้ย ญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วย นะหรือต่างถิ่นแดนไกลนำเรื่องเดือดร้อนมาให้อันนี้ก็ถ่ายได้หากพระศุกร์ไม่ดีขึ้นมาเนี่ยอ่ะถ้าพระศุกร์เกเรขึ้นมานะญาติผู้ใหญ่ป่วยนะญาติผู้ใหญ่ในตระกูลป่วย ญาติผู้ใหญ่ทั้งฝ่าย คือครอบครัวเนี่ยฝ่ายเขาฝ่ายเราอะเมื่อรวมกันนะเป็นฝ่ายเดียวกันพ่อเขาพ่อเราพ่อเราพ่อเขาอะไรเงี้ยเออญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือต่างถิ่นแดนไกลมีเรื่องร้อนรนให้ฉันได้เดือดร้อนกันบ้างแหละ ถ่ายได้อย่างนั้นหากพระศุกร์เสีย นะพระศุกร์ดีล่ะพระศุกร์ดีล่ะพระศุกร์ดี ตรงนี้การเงินด้วยสุภะด้วยนะฮะตรงนี้ก็สำเร็จสินะเออ นะเงินเงินทองทองสำเร็จลุล่วงดีจัดเก็บดีฝากก็ดีซ่อนซ่อนก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเป็นต้นจะเป็นอยู่อย่างนี้ครับนะสำหรับดาวพระศุกร์นะครับ ทีนี้ สุภะละใครมาอยู่ก่อน อังคารมาอยู่สุภะเธอเป็นใครก่อน นะครับ อังคารเนี่ยมาจากราศีเมษครับนะฮะที่ราศีเมษเนี่ยคือเจ้าเรือนมรณะครับนะอ่าเอาละมรณะมรณะแปลว่าอะไรก่อน มรณะจากไปก็มรณะ เจ็บไข้ได้ป่วยก็มรณะ นะฮะเจ็บไข้ได้ป่วยก็มรณะนะฮะ ส่วนดีมรดกตกทอดก็มรณะ นะครับนะเรื่องเก่าๆที่ฉันทำเอาไว้ก็มรณะ <laughs> นะครับมรณะมาสู่สุภะเอาละ เมื่อกี้ที่บอกไงที่บอกไง คือมีมรณะมาสู่สุภะสุภะญาติผู้ใหญ่อะถึงบอกไง มรณะเข้ามาแล้วก็มาอยู่ที่ วินาศนะเสียหายด้วยระวังป่วยไงที่บอกเมื่อกี้ระวัง ระวังญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วย นะฮะไอ้เรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้เดี๋ยวได้เดือดร้อนอ่ะเดี๋ยวได้เดือดร้อนอ่ะระวังให้ดีอ่ะอันนี้ในกรณีที่เสียหายนะผมจะทายดีทีนึงทายร้ายทีนึงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเพื่อให้รู้ว่าอ้าวแต่ละคนดาวเขามาดีอ่ะจะไปทายร้ายเขาได้ไงบางคนดาวเขามาร้ายอ่ะจะให้ทายดีได้ยังไง ใช่ไหมผมก็ต้องทายดีทีนึงทายร้ายทีนึงก็เพราะอะไร ก็เพราะผมไม่รู้ผมทายใครไงเล่าผมทายออก YouTube ผมทายในมุมกว้างผมไม่ได้ทายให้กับคนนี้คนนั้นคนนั้นเปล่าครับผมทายให้กับลัคนาราศีกันทั้งหลายทั้งปวง นะกันท่านนั้นอ่ะดาวนี้ก็อาจจะมาดีเขาได้ดูว่าอ๋อของฉันมาดี เฮ้ยของฉันมาร้ายนะบางทีฟังร้ายเฮ้ยเหมือนฉันเลยแสดงว่ามาร้ายแล้วล่ะไม่ต้องดูทักษะแล้วมาร้ายแล้วล่ะ ถ้าสมมติฟังแล้วเฮ้ยดีตามนี้เว้ยเฮ้ยก็แสดงว่าดาวมาดีแล้วล่ะไม่ต้องดูทักษะยังได้เลยอย่างนี้เป็นต้นนะมรณะมาสู่สุภะเนี่ยนะฮะ เรื่องเก่าๆอ่า ไอ้ที่ทำอยู่ที่บอกว่างานงอกเงยนู่นนี่นั่น อาจจะมาจาก สิ่งที่ฉันเคยทำเอาไว้เหมือนกับ ไปวางเบ็ดเอาไว้อะ แล้ววันนี้เดี๋ยวนี้ไปกู้เบ็ดนั้นแล้วอ่ามีปลาไหมขอยกดูหน่อยไปกู้เบ็ดแล้วเนี่ยเมื่อคืนไปวางเบ็ดเช้ามามากู้แล้วอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเคยทำไว้วันนี้มาดูผลงานแล้วเฮ้ย มีปลาเต็มเลยนะบางคนยกมาอ้าวเหยื่อหาย <laughs> เห็นไหมไม่เหมือนกันหรอกครับ นะถ้าถ้าดาวมาดีอ่ะเหยื่อจะอยู่พร้อมปลาด้วย นะ ถ้าดาวมาร้ายยกมาเหยื่อหายปลาก็ไม่อยู่ <laughs> นะวางใหม่แล้วกันเออวางใหม่ก็ลงทุนใหม่เหยื่อคือการลงทุนนะคุณเม็ดเงินคุณอ่ะเหยื่ออ่ะคุณต้องเอาเหยื่อไปเกี่ยวตะขอใหม่อ่ะลงทุนใหม่อีกแล้วเว้ยกูอ่ะทุนหายกำไรหดเลยอ่าอย่างนั้นเป็นต้น นะหรือหรือมรณะแปลว่ามรดกก็ได้อ่ะอ่ะฉายให้ตรงตัวไปเลยมรดก เหมือนกับ มีมรดกเข้ามาในดวงชะตาครับ นะฮะมีมรดกเข้ามาในดวงชะตานะฮะดาวพฤหัสก็อยู่ตรงนี้ด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยู่นี่นะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยพฤหัสเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในสุภะผู้หลักผู้ใหญ่อีก เหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่ตั้ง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 ธงรอไว้รออะไรฮะรออังคารเดินมาอาจจะเรียกว่า มีโอกาสได้รับมรดกตกทอดจากผู้หลักผู้ใหญ่ อ่านะฮะท่านยังอยู่ท่านก็ให้ได้นะไม่ใช่ว่าต้องรอน้ำตาไหลแล้วถึงจะได้ อ่ะน้ำตาไหลแล้วได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ตามนั้นมันธรรมชาติแต่บางทียังอยู่อ่ะเออ แบ่งๆสักทีให้สิ้นซากไปก็ได้จบๆเรื่องไปสบายใจทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างนี้ก็เกณฑ์เนี้ยนะลัคนาราศีกันก็มีเกณฑ์นี้ด้วยคือคือคือ ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้มรดกตกทอดแก่ฉันอ่ะอันนี้คือส่วนดีถ้าส่วนร้ายส่วนร้ายมรณะถึงผู้หลักผู้ใหญ่นี่อ่ะผู้ใหญ่ก็ป่วยสิเอออย่างนี้ก็ได้อ่ะป่วยแล้ว อ่ะขออนุญาตทายแบบว่า ทายแย่ๆแอบดีๆสักนิดนึงเหมือนกับป่วยแล้วสักพักหนึ่งให้มรดกตกทอดสุดท้ายก็ได้มรดกตกทอดเออก็ก็ทายเผื่ออย่างนั้นก็ได้แต่ไม่ค่อยอยากทายก็อ่ะทายแล้วก็ทายไปอย่างนั้นก็ได้ครับ ทีนี้อังคารมาจากราศีพิจิกเป็นเจ้าเรือนราศีพิจิกเนี่ยนะฮะในเรือนสหัชชะ <coughs> นะครับ สหัชชะแปลว่าญาติ สหัชชะแปลว่าเพื่อน นะครับ สหัชชะแปลว่าติดต่อสื่อสารนั่นนั่นนะ ถ้าทายอย่างนี้มีคำว่าติดต่อสื่อสารเหมือนกับว่า <coughs> มีดาวติดต่อสื่อสารเข้ามา เข้ามาสู่สุภะเนี่ยนะฮะเหมือนกับ ต่างเหมือนกับฉันจะต้องติดต่ออะไรกับต่างถิ่นแดนไกลฮะฉันมีเหตุให้ฉันจะต้องติดต่ออะไรกับต่างถิ่นแดนไกล ครั้งนี้ อาจจะมีคำว่าญาติหรือเพื่อนเข้ามาร่วม ร่วมอย่างไรร่วมในลักษณะที่เรียกว่าชี้เป้าก็ได้อะเพื่อนกับญาติบอกว่าไปทางนั้นสิอ่าชี้เป้าอ่ะนะนะฮะอย่างนี้ก็ได้นะหรือ เพื่อนกับญาติ ก็ร่วมในการติดต่อครั้งนี้ด้วย เหมือนกับว่าเพื่อนกับญาติร่วมในการติดต่อมรดกเนี่ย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 คุณมีมรดกจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้มรดก คุณกับญาติก็ร่วมกันติดต่อเรื่องมรดกหรือผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยคุณกับญาติคุณ ก็ต้องติดต่อเรื่องความเจ็บป่วยนี้ร่วมกันอย่างนี้ก็ได้ทั้งร้ายและดีอ่ะ ทั้งร้ายและดีอ่ะมีคำว่าญาติหรือเพื่อนเข้ามาร่วมอ่ะแต่ถ้าเป็นมรดกน่าจะเป็นญาติอ่ะไม่น่าเป็นเพื่อนมากเท่าไหร่ใช่ปะอ่ะต้องดูด้วยเรื่องนี้ควรจะเป็นญาติเรื่องนี้ควรจะเป็นเพื่อน หรือเพื่อนไปเป็นเพื่อน <laughs> เออทายไปได้แต่ว่าในในจุดนี้เราก็ต้องน่าจะมรดกนี่ก็ต้องนับญาติอ่ะเพื่อนแกจะมารับมรดกกับฉันได้ไหมคงไม่ใช่ละมั้งเออแกไม่เกี่ยวอะไรด้วยแกมาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเอออ่าแต่ถ้ามาร่วมกันเนี่ยเหมือนกับมีมรดกตกทอดมาคุณกับญาติน่าจะอาจจะร่วมกันติดต่อเรื่องมรดกหรือ คุณกับญาติร่วมกันติดต่ออะไรอะไรเป็นหน้ากระทำการอะไรเกี่ยวกับความเจ็บไข้ได้ป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่ฉันก็ต้องเป็นออกเขาเรียกว่าออกหน้ารับแทนอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้สำหรับลัคนาราศีกันนะครับทีนี้ ราหูและพระเสาร์เนี่ย นะเป็นดาวปีพระรหัสก็ดาวปีแต่เผอิญว่า อ่ะพระรหัสเนี่ยเขามาร่วมอังคารเนี่ยนะฮะผมก็เลยทายพระรหัสร่วมสักนิดหนึ่งแต่จริงๆพระรหัสยังมาจากมีนและธนูด้วยนะครับนะยังมาจากอาพันธุแล้วก็ปัตตนิทีนี้ถ้าคุยพระรหัสราหูและพระเสาร์เนี่ยยาวไปเป็นชั่วโมงแน่ คือคลิปผมคลิปผมเนี่ยผมไม่ทำสั้นทำไมฮะ คุยทั้งทีก็คุยให้ได้เนื้อได้หนังคุยแบบไงฮะเอารายละเอียดชัดๆมาคุยนะคุยอ้อมแอมอ้อมแอมผมไม่ชอบนะคุยก็ให้มันเคลียร์ แล้วเหมือนกันฮะไหนๆฟังแล้วก็ฟังให้เคลียร์ นะฟังครึ่งๆกลางๆบางทีก็เออไม่เข้าใจอ่ะฟังก็ให้เคลียร์ไปเลยอย่างนี้จะดีกว่านะทำให้คลิปมันยาวนะฉะนั้นพระรหัสราหูและพระเสาร์เนี่ยผมมีคลิปแยกไว้แล้วนะฮะทำนายหกเดือนหลังของลัคนาราศีกันในพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีคลิปแยกไว้แล้วคุณไปฟังเอานั่นคือทายหกเดือนหลังทั้งทั้งทั้งหมดเลยครึ่งปีหลังเลย แล้ว มาชมดาวเดือนเนี่ยอาทิตย์อังคารพุธศุกร์เนี่ยเป็นดาวเดือนเอามาร่วมกันก็จะออกคำทำนายของเดือนสิงหาคมได้ อย่างนี้เป็นต้นน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ